Let's go! Yeah. คุณผู้ชมคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะกับรายการขอขันสามนั่นเองนะฮะกับเราสองคนครับคุณผู้ชมครับในนี้ก็ปีใหม่บอกว่าวันนี้เนี่ยต้องหาต้องมันแน่นอนเพราะเราจะไปล้วงแค่แก่เกาคนทุกอย่างลือทุกอย่างควักทุกอย่างจับจับต้องบางอย่างของบางอย่างไม่ใช่จับต้องน้องนะทุอย่างไม่ได้ห้ามนะจับน้องไม่ได้ให้หม่จับเองจับน้องจับน้องเขาไม่ได้เลยครับต้องขอก่อนถึงจะจับน้องเขาได้ใช่แล้วนะคะน่นแล้วกจะไม่ขอจะจับยังไงล่ะ ไม่ต้องคอเดี๋ยวพี่ไม่จับให้เฮ้ยมันไม่ตลอดเวลาเลยมันไม่ดีผู้ชายแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะสามสิบนาทีต่อจากนี้ไปนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นห้องสี่เหลี่ยมของพตตีสาวสวยที่เราเตรียมมาวันนี้แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่ลาดพราวแปดิบเนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะโทรหาน้องเขาแล้วให้น้องเขาลงมารับครับน้องไอซ์ครับจะหน้าตาน่ารักขนาดไหนตามเราสองคนมาเลย สวัสดีค่ะสวัสดีครับคะสวัสดีค่ะยืยืนยรัืนค่ะให้หนูอุ้มบ้าไม่้องนั่นเหมือนไหลดอกเดิมทุกทีให้หนูอุ้มได้นะนะฮะอะไรนะเฮ้ย หนูหนูอุ้มได้เดี๋ยวนะโทษนะหนูอุ้มได้พี่อย่ายกลอยเลยล่ะไปขอท่านผู้ชมสาวสวยวันนี้พี่วันนี้ที่เราจะพาไปชมห้องของเธอแล้วไปดูในห้องเธอซิกว่าจะเจ็ดขนาดไหนห้องเธอใหญ่หรือเปล่าใหญ่ตาใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันผอจะไม่รบกวนหน่อยไดนะ่ะนำทางเลยครับผมเฮ้ยนี่ครับผม รีบปิดใหรีปิดใรีปิดหรีปิดห้รีปิดห้รีปิด พี่เข้าละก่อนใช่ไหมแต่ถ้าอยู่กับพี่แมนสองคนนี้อยู่ไม่ไหวแน่ๆไม่ไหวเราร้อนก่อนนี้โอ้ต้องแก้ผ้าครับตอนนั้นก่อนเลยเข้าห้องน้ำได้ได้ได้เอาเลยโชว์ค่ะชัรบ้าเหรอครับที่มาโชว์เลยเราน่าเกียดอยากดูอยากดูด้วยอยากดูบอกกันตรงแบบนี้จะให้ครับแต่ช่วงหน้าฮะเรามาดูเรื่อาว่าในห้องนี้จะมีอะไรแยะมากมายกับผู้หญิงเซ็กซี่คนนี้ที่ชอบความเซ็กซี่มากด้วยครับคุณผู้ชมครับกับช่วง ว่าสามสิบเอางี <S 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 oh, ้พี่ให้ชุดละร้อยเลย